การแยกขยะสำคัญมาก
ไง
ใช
นะคุณผู้ชมครับคือ่ในหลายๆประเทศให้ความสำคัญเรื่องของการแยกขยะนะ
นี่ไง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประเทศยุโรปก็ตามทาง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ญี่ปุ่นก็ตาม
อืม
การแยกขยะนี่มีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็บ้านนี้ก็คือ
ใช่
อย่าเรียกว่าขยะเยอะเลยคือทุกที่ขยะเยอะ
ของเยอะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกที่ที่แยกขยะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็น่าชื่นชม
ใช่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 
ที่มีความตั้งใจที่แยกขยะ
ตัวนี้เป็น
อะไรคะ
โครงเสา4ต้น
อ่
ครับ
ฮะความสูงก็
า
1.20 เมตรอย่างที่บอก
นี่คือความสูงของตัวไอตัวกระบะ
ค่ะ
ตัวเสา
นี้นะ
เม็ดยี่
ขึ้นมาประมาณแบบนี้เลย
ขึ้น 1.20 เมตรแล้วเราจะ
อืม
เมจี
ยกพื้นขึ้นมาประมาณ20 เซน
คงมาละ
ครับ
เดี๋ยวเรามา
โอเคอันนี้คือเราจะยึดเป็นโครง
โอ้แต่ละ ครับ
เราจะยึดด้วยเนี่ยสกรู
อันนี้โครงล่างเนาะ
อืม
คือ
ฐานเหรอ
ตัวเอาเป็นฐาน
หลังจากเห็นรูปแบบที่แยกขยะที่ช่างสาวจะทำในวันนี้กันไปแล้ว เราจะมาทำโครงกันครับคุณผู้ชม
มันนี่เยอะ
ซึ่งโครงจะทำเป็นสี่เหลี่ยมด้านหน้า
มาก ต้องระวัง
จะแบ่งเป็นช่องสำหรับติดตั้งบานพับ และด้านในจะใช้ไม้กันเป็นช่องอีกทีหนึ่งครับ
ทำไมมันถึงแบบหมุนตอนสุดท้ายอะ
เพราะว่าแกต้องเก่งข้อมือสู้
แรงมันไปที่สว่านไง
เฮ้ยเฮ้ยสู้ได้แล้ว
เก่งข้อมือสู้นั่นแหละ
ไม่วันหลังอะเอามือนะจับด้านนี้เพราะมันจะเบี่ยงกลับมาด้านนี้ใช่ไหมล่ะดันดันไว้นั่นแหละ
เฮ้ย อย่างนี้เหรอคะ แบบอย่างนี้เหรอ
ดัน ดันตรงนี้ไว้ดันออก
อ๋อ
โอ
เก่ง้
นี่ถึงแล้วจ้า
อยู่แม่สายครับทำอะไรถ่ายรูปกับ backdrop
ไปไป
นะ
โอ้ย โอเค
จุดเช็คอินเหรอ
นี่คือโครงหลักใช่ไหมพี่
เออ
โครงหลักอะฮะ
ค่ะ
โครงหลัก
โครงหลัก หน้าหลังนั่นแหละหรือซ้ายขวาก็ได้
หน้าหลังหน้าหลังนะ
ตัวนี้หลังจากตัวนี้เสร็จขึ้นโครงเรียบร้อยเราก็จะมาแบ่งช่อง
ซอยด้านใน
ลูกซอยหรือไม้แบ่งช่องพวกนี้
อืม
จ้ะ
ทั้งหมดไอตัวที่ตัด80 เซน
ที่บอกจะเป็น80เซน80เซน80เซนนะโอเค
ถูกต้องครับ
เออ
ค่อยทำน้ำหนักทีเดียว
เวลาที่ทำงานกับไม้สนแล้วมีเสียงดังแป๊ะกึกกักอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจเพราะมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะ
ไม่ต้องตกใจ
ปล่อย
ครับ
ใช่ครับ
ก่อนได้ไหมเจาะไว้ใช่ไหม
ไม้เนื้ออ่อนครับ ใช่
อันนี้หนูยึดได้เลยปะ ยึดเลยนะ
ได้เลย อือหือ
นี่เป็นไงล่ะ
เอาละครับนี่เห็นไหมผมกับคุณหันษาจัดการทำโครงเรียบร้อยถักรอบๆนะ
เรียบร้อยฮะ
เออ
ครับจะตัวกระบะจะได้ไม่สลิปไปที่อื่น
เออ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมต่อไปก็คือการท
ครับอืม
ทำหน้าบานเนี่ยตัว
ำอุปกรณ์หลักๆก็จะมีไม้หน้าสองอันเดิม
เนี่ย เหมือนเดิมไม้โครงที่เรา
ครับ
ไม้โครงแล้วก็ตัว
ใช้เป็นเนี่ยอันนี้คือ
อ๋อแล้วก็อัน
นี้คือตะข่าย
ตะแกรง
นี้
พลาสติก
ตะข่ายพลาสติก
ตะข่ายพลาสติก
นี่ไงแบบอันนี้ใช่ปะ
ใช่ตะข่ายพลาสติกนะซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ทำกรงสัตว์
ตะข่ายพลาสติก
ครับ
ถูกต้องครับไว้ล้อมของล้อมอะไรไม่ให้กระเด็นออกไปไหนอะไรแบบนั้น
พวก อะไรอย่างนั้นซึ่งเหนียวนะฮะอันนี้มีความ
อืม
ใช่
เหนียวแต่ว่าใช้สามารถใช้กรรไกรตัดได้
อ๋อเหรอ
ใช่กรรไกรหรือคัตเตอร์
ใช่เหนียว
เออใช่ใช่ได้อยู่
ตัดได้
ตอนนี้โครงที่แยกขยะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างสาจะมาทำตัวกล่อง ซึ่งเราจะนำไปวางด้านในเพื่อบรรจุขยะ โดยเราจะทำทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันครับ เราจะใช้ไม้ทำเป็นโครง ส่วนด้านข้าง เราจะใช้ตะข่ายพลาสติก ซึ่งมีความแข็งแรงทนทาน เหมาะสำหรับงานภายนอก และการใช้งานก็ง่ายอีกด้วยครับคุณผู้ชม หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ที่แยกขยะออกมาอย่างที่เห็นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสวยงาม แถมยังช่วยรักโลกอีกด้วยครับ
ที่ตอบโจทย์เลยก็คือมีลังที่สามารถดึงออกมาพอเต็มแล้วสามารถดึงออกมาแล้วก็ยกขึ้นท้ายกระบะได้เลยโดยไม่ต้องหากระสอบหรือว่าถุงพลาสติกมาเปลี่ยนถ่ายอีกรอบนึง ก็ดู สบายตาแล้วก็เป็นวัสดุที่เข้ากับบรรยากาศเลยค่ะ